เคยได้ยินเรื่องฟ้าผ่าลูกบอลกันไหมครับ มันไม่ใช่ฟ้าผ่าที่เราคุ้นเคยที่ฟาดเปรี้ยงลงมาจากฟ้า แต่เป็นปรากฏการณ์ไฟฟ้าที่แปลกประหลาดและน่าทึ่งอย่างยิ่ง ลองจินตนาการถึงลูกบอลเรืองแสงที่ลอยได้อิสระบางครั้ง ก็เคลื่อนที่ช้าๆบางครั้ง ก็รวดเร็วนี่คือสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกเคยพบเห็นและบันทึกไว้มานานหลายศตวรรษ ฟ้าผ่าลูกบอลมักปรากฏเป็นทรงกลม หรือรูปไข่มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรไปจนถึงหลายเมตรสีของมันก็หลากหลายทั้งแดงส้มเหลืองหรือแม้แต่สีฟ้า สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากฟ้าผ่าทั่วไป คือมันสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้นานหลายวินาที หรือบางครั้งก็นานเป็นนาที มันอาจเคลื่อนที่ผ่านกำแพงหรือแม้แต่เข้ามาในบ้านได้ บางครั้งมันก็หายไปอย่างเงียบๆแต่บางครั้งก็ระเบิดออกพร้อมเสียงดัง และกลิ่นฉุนคล้ายโอโซนพลังงานที่ปลดปล่อยออกมานั้น มีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงพอที่จะสร้างความเสียหายได้ แม้จะมีรายงานการพบเห็นมากมาย แต่ฟ้าผ่าลูกบอลกลับเป็นปรากฏการณ์ที่เข้าใจยากที่สุดอย่างหนึ่งในฟิสิกส์บรรยากาศสาเหตุหลักคือมันเกิดขึ้นไม่บ่อย และคาดเดาไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาในห้องทดลองได้อย่างสม่ำเสมอทำให้การศึกษาคุณสมบัติ และกลไกการเกิดเป็นไปได้ยากมากข้อมูลส่วนใหญ่ จึงมาจากคำบอกเล่าของผู้พบเห็น ทฤษฎีที่พยายามอธิบายการเกิดฟ้าผ่าลูกบอลมีอยู่มากมาย แต่ยังไม่มีทฤษฎีใดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางบางทฤษฎีเสนอว่ามันคือพลาสมาที่ถูกกักเก็บไว้ บางทฤษฎีก็เชื่อว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับไอระเหยของซิลิคอนที่เกิดจากฟ้าผ่าปกติ หรืออาจเป็นคลื่นไมโครเวฟที่ถูกกักอยู่ในฟองอากาศพลาสมา ฟ้าผ่าลูกบอลยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับที่น่าตื่นเต้นของธรรมชาติมันเตือนให้เราเห็นว่าโลกใบนี้ ยังมีปรากฏการณ์อีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ยังคงต้องค้นหาคำตอบ การศึกษาปรากฏการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไป และในอนาคตเราอาจจะได้ไขปริศนาของลูกบอลเรืองแสงลึกลับนี้ ได้ในที่สุดมันคือบทพิสูจน์ถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด